นั่นน่ะ เพิ่งว่ามันมีคนเห็น
อืม
เมื่อก่อนทำงานมาโคตรกัดดีกัดอยู่กัดอยู่กัดมันอยู่
อย่าให้กัด
ฮะ
อย่าให้กัด กัดยังไงก็อยู่
มันนิ่งไงแล้วมันอม มันไม่คลายนิ่ง เออก็ได้มันช้อนเมื่อกี้ เห็นตัวแล้วเจ็บเห็นตัวแล้วเจ็บใจ
หาใหม่หาใหม่
ทำไม ห้าตัวสองขีดสักตัว คู่ ไก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แข่งตีไกลใช่ไหม
โอเคครับขับรถดีๆ
อุ้ย โดนไหมวะ
เฮ้ยโดน ไม่โดน
ไม่โดน เชี่ย
เสียงดังขอโทษ
เอาแล้ววะ
ขอโทษ
มีกัดแล้วเว้ย
กันอะไรครับ
อะดอยาง เมื่อเช้าเห็นพี่หนุ่มมาแต่เช้าเลยส่วนกับผมตรงท่ากระพี
ร้านฮะ
พี่หนุ่มอะ
มาป่ะ
ไม่รู้ขี่มาทางนี้แหละ แต่ไม่ได้ทักเขาหรอก ห้องจำผมไม่ได้